ค่ะ อ่า ก็สวัสดีเนาะค่ะ อ่า นางสาวถนอม พงษ์ศรีนะคะ ตำแหน่งผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรคำเขื่อนแก้วเนาะค่ะ สหกรณ์เนาะค่ะ จัดตั้งก็คือวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยสิบหก เนาะค่ะ อ่า ที่ตั้งของสหกรณ์เนาะค่ะ ที่ตั้งอยู่บ้านเลขที่ สี่แปดสอง หมู่ สอง ถนนแจ้งสนิทค่ะ ตำ อ่า ตำบลลุมพุก อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรของเราเนาะค่ะ อ่า จำนวนสมาชิกของสหกรณ์ทั้งหมดนะคะ ตอนนี้มี หนึ่งพันแปดสิบเก้า คน สมาชิกสามัญเนาะค่ะ หนึ่งพันแปดสิบหก คน สมาชิกสมทบน่ะ ทั้งหมด สาม คนเนาะค่ะ ธุรกิจปลูกผักไฮโดรโปนิกส์เนาะค่ะ ปลูก อ่า พืชแบบไร้ดินนะคะ ปลูกพืชแบบไร้ดินหยังก็คือใช้น้ำเนาะค่ะ ใช้น้ำในการ อ่า หล่อเลี้ยงก็คือเป็น เป็นตัวนี้เนาะค่ะ นะคะ ตัวนี้ก็คือเขาจะเอิ้นว่า อ่า ผักสลัดเขาเอิ้น Green Oak เนาะค่ะ ถ้าเป็นสีแดงเขาจะเอิ้น Red Oak นะคะ อยู่สหกรณ์เราจะปลูกสองชนิดนะคะ ก็คือเป็นหยังคือปลูกสองชนิด เพราะว่าตลาดต้องการแค่สองอย่างนะคะ ก็คือ Green Oak กับ Red Oak นะคะ แต่ว่าถ้าในอนาคตเราอยากจะขยายให้มันได้อยู่ประมาณสองร้อยกว่าโต๊ะ เพราะว่าแม่นหยัง เพื่อให้จะได้ตามความต้องการของตลาด แล้วก็หลากหลายนะคะ หลากหลายเพื่อสู่ตลาด อ่า ที่กว้างไกล แล้วก็เพื่อการส่งออกได้ค่ะ แล้วก็สหกรณ์มีอุปกรณ์การตลาดหยังแหน่นะคะ สหกรณ์ก็มี อ่ารถกระบะห้องเย็นนะคะ สี่ล้อพร้อมที่จะบรรทุกนะคะ เรื่องของการขนส่งผักสดต่างๆนะคะ หรือว่าเป็นพืชเกี่ยวกับการเกษตรที่สามารถ อ่า ขนส่งแบบห้องเย็นได้นะคะ เราก็สามารถ อ่า บริการให้กับสมาชิกได้นะคะ เราอาจจะไปตั้งจุดถ้าบ่มาส่งอยู่สหกรณ์ หรืออาจไปตั้งจุดอยู่ อ่า ประธะ บ้านประธานกลุ่มนะคะ เราก็จะไปแบ่งจุดในการรวบรวมนะคะ ใน อ่า ในเรื่องของแผนการตลาดผักไฮโดรโปนิกส์นะคะ ยัง ยังบ่มีส่ำนี้นะคะ สหกรณ์ อ่า จะจัดให้เป็นแหล่งเรียนรู้นะคะ ให้กับสมาชิกและก็บุคคลภายนอกทั่วไป หรือว่าองค์กรต่างๆนะคะ ที่สามารถอยากเรียนรู้ในเรื่องของการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์แบบไร้ดินนะคะ เราสามารถวางแผนการปลูก วางแผน อ่า ในเรื่องของการเก็บ วางแผนในเรื่องของการตลาดได้ที่ชัดเจนนะคะ ก็คืออยากปรับเปลี่ยนในแนวคิดต่างๆให้กับ อ่ สมาชิกหรือว่าประชาชนทั่วไปนะคะหันมาสนใจเพราะว่าคนทั่วไปตอนนี้เนาะค่ะรักสุขภาพนะคะรักสุขภาพอยากกินอาหารที่ปลอดภัยนะคะปลอดสารพิษนะคะนี่คืออนาคตนะคะ แนวทางของคณะกรรมการแล้วก็ ฝ่ายจัดการเองหักนะคะว่าเราจะมีแนวทางก็คือตอนนี้เนี่ยสหกรณ์นั่นจะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับสมาชิกก่อนเพื่อที่จะมาศึกษานะคะเพื่อที่จะมาศึกษาหรืออาจจะเป็นในรูปแบบของการให้สมาชิกมาเช่าแปลงของสหกรณ์ก่อนแล้วก็มีฝ่ายจัดการของสหกรณ์ดูแลนะคะแล้วก็ให้คำปรึกษาในเรื่องของการเพาะเมล็ดนะคะในการเพาะเมล็ดการดูแลการรักษาเป็นแบบใดนะคะในในส่วนนี้เนาะค่ะพอสมาชิกได้ความรู้ในตรงนี้แล้วสหกรณ์จังสิสามารถขยายไปสู่ในในบ้านในเรือนของสมาชิกนะคะเพราะว่าสมาชิกมีความรู้เต็มร้อยแล้วเนาะเพราะว่าการปลูกผักไฮโดรโปนิกอะค่ะเป็นการปลูกผักแบบสมัยใหม่แต่ว่าอ่าผักในตรงนี้เหมาะแก่กับอ่าอากาศอุณหภูมิที่หนาวเนาะค่ะแต่ว่าเราบังคับให้มาปลูกในเขตร้อน มันก็สิเป็นอ่าในเรื่องของการยากแน่ในส่วนนี้นะคะคือสมาชิกในตรงนี้นะคะคือสมาชิกสหกรณ์มีแต่ผู้สูงอายุแต่ว่าเราสิปรับเปลี่ยนแบบใดก็คือปรับเปลี่ยนให้ลูกให้หลานมาเป็นสมาชิกสหกรณ์แทนนะคะแทนพ่อแม่แทนปู่ย่าตายายของเราเนาะค่ะแล้วก็เพื่อที่จะได้นำอ่านวัตกรรมใหม่นี่นะคะเอาไปใช้นะคะอ่าในวงการของตลาดสหกรณ์ส่งไสแหน่เป็นหยังคือยังหลายอยู่นะคะก็เพราะว่าก็คือในเรื่องของอ่าร้านอาหารนะคะหรือว่าจะเป็นแม่ค้าสลัดโลและก็ลูกค้าที่รักสุขภาพนะคะที่ต้องการบริโภคนะคะผักตรงนี้ในยังอีกกว้างอยู่นะคะแล้วต่อไปนะคะสหกรณ์ก็อยากส่งในเรื่องของโรงแรมห้างร้านต่างๆนะคะตัวนี้ก็ยังมีแผนไว้อยู่นะคะถ้าถ้าเรายังมีโรงเรือนที่เพียงพอหรือว่าอ่าผลผลิตนะคะเพราะว่ามันยังสิสู่ตลาดได้อีกอีกกว้างอยู่นะคะ ในตัวดิฉันเองเนาะค่ะอยากเชิญชวนนะคะสหกรณ์ในเครือข่ายในจังหวัดยโสธรหรือว่าในอ่าระดับต่างๆในจังหวัดต่างๆเนาะค่ะสามารถมาศึกษาดูงานได้ที่ฟาร์มผักไฮโดรโปนิกของสหกรณ์เราได้นะคะ สหกรณ์เนาะค่ะอยากให้ความรู้นะคะหรือว่ามาสร้างเครือข่ายกันเนาะค่ะเพราะว่าทุนการดำเนินงานของสหกรณ์ก็บ่เพียงพอหรือว่าความต้องการของตลาดของสหกรณ์เนี่ยยังมีอีกหลายนะคะก็เลยอยากอ่าเชิญชวนในส่วนนี้เนาะค่ะมามาศึกษาดูงานเพราะว่ามันก็จะเป็นอาชีพเสริมให้กับสมาชิกเรา จุดใจหลักสำคัญถ้าสมาชิกมั่นคงมีรายได้สมาชิกก็สามารถมาชำระหนี้ให้กับสหกรณ์ของเราได้นะคะก็คืออยากฝากในในส่วนนี้เนาะค่ะอยากเชิญชวนค่ะ
ก่อนล่ะ อ่าซึ่งเขามาเยี่ยมชมสหกรณ์คำเขื่อนแก้วในเด้อครับที่ผมบอกอยู่นี่มันเว่าเว่าจริงหรือเว่าเล่นหรือตัวกันให้มาเบิ่งในเด้อครับถ้ามีโอกาสก็ไม่แวะเบิ่งแนวไปเป็นแนวความคิดหรือสหกรณ์ทั่วประเทศล่ะครับอ่าทางสหกรณ์คำเขื่อนแก้วยินดีเด้อครับเด้อยินดีต้อนรับยินดีให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับผักไฮโดรโปนิกนะครับบ่ได้แพงอาชีพอยากให้อ่าบ้านเมืองเฮามีแต่ความปลอดภัยนะครับฝากไปถึงสหกรณ์ทุกๆสหกรณ์ทั่วประเทศเลยนะครับให้มาเยี่ยมชมสหกรณ์อำเภอคำเขื่อนแก้วเด้ออำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับครับให้ซื้อคติธรรมตรงนี้ไป ให้ ตื่นคือกา ให้นอนคือหมาให้หากินคือไก่ให้ใจซื่อมือสะอาดไปไสก็บ่ทุกข์บ่จนเพิ่นว่า แม่นบ่ครับ